ทุกคนคะนี่เลยจิวมาโชว์ทองสองกษัตริย์ลายเม็ดมะยมนะคะ ทุกคนให้ทุกคนดูใกล้ๆนะคะ นี่เลยนะคะ ทุกคนนี่นะคะ สวยๆเลยสวยๆฉ่ำๆแบบนี้เลยนะคะ สวยๆฉ่ำๆแบบนี้ให้ดูใกล้ๆกันเลยนะคะ ทุกคนเดี๋ยวจิวจะใส่ให้ทุกคนดูนะคะ ของจิวนี่ขนาดนะคะ ขนาดอยู่ที่ห้ามิลนะทุกคนขนาดอยู่ที่ห้ามิลนะคะ เทียบเท่ากับทองสองบาทนะ ขนาดห้ามิลเทียบเท่ากับทองสองบาทนะคะ ความยาว ยี่สิบสี่ เซนแบบสวมหัวได้นะคะ ข้อต่อปั๊มอย่างดีตะขอปั๊มอย่างดีนะคะ ทุกคนดูข้างล่างนี้คือจี้ของจิวจี้พระของจิวเป็นจี้ทองคำแท้นะคะ ทุกคนเฉดสีแมทกันมากทุกคน ใครสนใจก็กดที่ตะกร้าจิวได้เลยนะคะ ทุกคนราคาแบบว่าลดเยอะมากทุกคนดูเดี๋ยวให้ดูอันนี้เป็นลายเม็ดมะยมนะคะ ใครสนใจเข้าไปเลือกในตะกร้านะ มีให้เลือกหลากหลายลายเลยนะคะ มีให้เลือกหลากหลายลายหลากหลายไซส์เลยนะคะ อันนี้ขนาด ยี่สิบสี่ เซนสนใจแบบสวมหัวได้กดเอา ยี่สิบสี่ เซนนะคะ อยากโชว์จี้นิดหน่อยกดเอา ยี่สิบ เซนนะคะ ทุกคนอยากโชว์จี้เยอะๆนะคะ แบบวัยรุ่นนะคะ ทุกคนแบบนี้นะ นี่กดเอา สิบแปด เซนได้เลยจ้า ไปกดเอาเลยนะจ๊ะทุกคน ใส่ดีมากนะคะ ทุกคนใส่ดีมากจนต้องไปกดเอามาเพิ่มนะคะ ทุกคนเส้นนี้จิวได้มาใหม่นะคะใส่ใหญ่ใส่เทียบเท่าทองสองบาทเลยนะคะ ทุกคนไปกดเอาในตะกร้าจิวได้เลยนะคะ นี่เลยจ้า